รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต วันนี้เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับที่เราจะสนทนาต่อกับดร.นณริฏ พิศลยบุตร นักวิชาการอาวุโสสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ที ดี อาร์ ไอ เปิดประเทศกับทิศทางเศรษฐกิจไทย พบกันช่วงหน้าครับ
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูกเดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูกเดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปี เส้นทางแห่งความสุข กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต นำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศ ในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ พบกันทุกวันจันทร์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรมบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย เอ็ม โฟร์ ห้าสิบ ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ณ รีวาเจริญนคร คอนโดใหม่ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today วันนี้เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับ ที่เรายังสนทนาอยู่กับดรนณริฏ พิศลยบุตร นักวิชาการอาวุโส สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ที ดี อาร์ ไอ เปิดประเทศกับทิศทางเศรษฐกิจไทย วันนี้อาจารย์อยู่กับผมแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ ที่ให้เกียรติกับทางรายการ Thailand Today อาจารย์ครับ
ครับถูกต้อง
ทีนี้มาถึงครึ่งปีหลังอาจารย์ฮะ ครึ่งปีแรกเราก็พอที่จะ ผ่านมาได้ระดับหนึ่ง ครึ่งปีหลังมันจะดีกว่าปีแรกไหมอาจารย์ฮะ
ครึ่งปีหลังนะครับ คือตอนนี้เนี่ยวิกฤตในช่วงครึ่งปีหลังที่เรามองกันอยู่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการตอบโต้นะครับ ตัวหนึ่งก็คือเรื่องของเนื่องจากเราคุยกันแล้วว่ามันมีปัญหาเงินเฟ้อในโลก
อืม
เพราะฉะนั้นประเทศอเมริกาก็เริ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งเฟดก็ได้ขึ้นมาละสองครั้งครั้งละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับสองในสองครั้งล่าสุด
ครับ
ซึ่งถือเป็นการขึ้นที่เยอะมากนะครับ
อืม ครับ
พอเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยปุ๊บนะครับ มันส่งผลทันทีนะครับไปทั่วโลก อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจก็คือค่าเงินประเทศต่างๆก็จะอ่อนลง ไอ้การที่สหรัฐขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเกิดค่าเงินอ่อนทั่วโลกเนี่ยมันทำให้บางประเทศเกิดวิกฤต ถามว่าที่มันเกิดวิกฤตอย่างนี้เป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะว่าถ้าเรามีหนี้ต่างประเทศในรูปดอลลาร์
ครับ
จากที่เราเคยมีหนี้เช่นหนึ่งล้านดอลลาร์สมัยก่อนก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าล้านบาทใช่ไหมครับแต่ถ้ามันขึ้นไปเป็นสี่สิบบาทหนี้ก้อนเดียวกันเราต้องหาเงินสี่สิบล้านบาทมาใช้
ครับ อืม ทีนี้บาทอ่อนเนี่ยอาจารย์หมายถึงเนี่ยมันก็มีทั้งบวกและลบอาจารย์นะ
ถูกต้องครับ
สำหรับผู้ส่งออกแล้วก็ผู้นำเข้า
ถูกต้องครับหนึ่งก็คือพอค่าเงินอ่อนเนี่ยข้อดีก็คือว่า
อืม
เวลาเราขายสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เรามักจะขายได้ดีมากขึ้น
หมายถึง
นะครับถามว่าทำไมเพราะว่าตอนที่เรากำหนดราคานะครับเรากำหนดเป็นบาท
ครับ
เรากำหนดราคาสินค้าขายเป็นบาทคนเอาเงินดอลลาร์มาซื้อแต่ค่าเงินเราอ่อนมันก็แปลว่าเขาซื้อได้ในราคาที่ถูกลงนะครับสองก็คือพวกนักท่องเที่ยวก็จะชอบ
อืม
ถามว่าทำไมก็เพราะว่า พอเขา เข้ามาเที่ยวแล้วมันถูกลงฮะจากที่เคยเงินหนึ่งดอลลาร์มีมูลค่าไม่เยอะนะตอนนี้มันอ่อนลงมาก็ซื้อได้เยอะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นปัจจัยบวก
ครับ
ต่างๆที่ช่วยหนุนเสริมเศรษฐกิจไทยเช่นเดียวกัน
อ่ะอาจารย์พูดถึงว่าค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยมัน
นะครับ
ที่ผมเรียนอาจารย์ว่ามันมีทั้งบวกและลบนะมันมีทั้งประโยชน์และได้เสียประโยชน์นะอาจารย์ทีนี้ภาคส่งออกจะได้ประโยชน์ถูกไหมอาจารย์
ครับ ครับ ครับคือการที่ ค่าเงินบาทอ่อนนะครับมันจะส่งผลต่อภาคส่งออกยังไงเนี่ยมันก็ต้องไปดูว่าอุตสาหกรรมเนี่ยเขาเอานำเข้าสินค้ามาขนาดไหนทีนี้ทางทางเราก็ได้มีการวิจัยนะครับโดยการแยกองค์ประกอบนะครับว่า ท้ายสุดแล้วอุตสาหกรรมส่งออกของเราเนี่ยอุตสาหกรรมไหนที่มี export import content สูงหรือต่ำนะครับ
อืมอืม
สิ่งที่เราพบนะครับก็คือกลุ่มที่เป็น low import นะครับแล้วก็เป็น low export นะครับก็คือเรานำเข้าเข้ามาปุ๊บนะครับแต่เราไม่ค่อย export เลยก็ยังมีพวกยาสูบนะครับมีพวกของมอเตอร์ไซค์ air conditioner นะครับแล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์พวกนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ค่าเงินไม่ได้มีผลเท่าไหร่ขณะเดียวกันกลุ่มที่เรา import เข้ามาเยอะแต่เรา export น้อยนะก็จะแปลว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยดีต่อเศรษฐกิจเราก็จะเป็นพวก medicine นะครับเป็นพวกเหล็กกล้าต่างๆกลุ่มที่ ได้เสียเท่าๆกันก็คือ import เข้ามาเนี่ยก็ก็เยอะ export ก็เยอะกลุ่ม electric circuit นะครับพวก chemical ต่างๆแล้วก็พวก cosmetic ต่างๆทีนี้มันก็มีกลุ่มที่ได้รับผลประโยชน์นะเป็นกลุ่มสุดท้ายก็เป็นกลุ่มที่เรา import เข้ามาไม่เยอะแต่ว่าเรา export เยอะนะก็จะเป็น มันยังมีปลากระป๋องนะครับมีพลาสติกเรซินนะครับยางนะครับยางรถยนต์นะครับน้ำตาลนะครับแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในครัวเรือนต่างๆครับ
อาจารย์พูดถึง ภาคการส่งออกนะครับ ปัจจุบันรัฐบาลเองตอนนี้ก็มาเน้นในเรื่องการส่งออกโดยเฉพาะ พืชผลทางด้าน การเกษตรซึ่งถือว่าเป็น เศรษฐกิจหลักของประเทศนะครับ ตรงนี้มันจะทำให้ เศรษฐกิจเราเติบโตขึ้นอาจารย์นะ
คือสำหรับผมผมคิดว่าภาคเกษตรเนี่ยมันมีบทบาทหน้าที่ในหลากหลายรูปแบบนะครับหนึ่งก็คือต้องเข้าใจว่าเรายังมีแรงงานในภาคเกษตรค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราสนับสนุนภาคเกษตรเนี่ยก็แปลว่าเงินมันถูกกระจายไปในวงกว้างมันช่วยในเรื่องของสังคมด้วยนะ
ครับ
สองนะครับ เรื่องของอาหารเนี่ยมันไปตอบโจทย์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอบโจทย์
อืม
การค้าในประเทศใกล้เคียง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดเนี่ยสินค้าในเรื่องของประเภทที่เป็นอาหารเนี่ยมันมีโอกาสเติบโตอีกมากครับ
ครับจริงๆรัฐบาลก็มีนโยบายที่ชัดเจน และวันนี้ก็จะนำนโยบายตรงนั้นมาเน้นเป็นหลักก็คือว่าให้บ้านเราเนี่ยประเทศเราเนี่ยเป็นฮับในเรื่องของครัวโลกอาจารย์ฮะตรงนี้ ครับ
ครับ คือการเป็นฮับของครัวโลกเนี่ยมันมันจะไปมากกว่าการขายของที่เป็นวัตถุดิบนะครับผมเข้าใจว่าถ้าจะไปไกลกว่านั้นเนี่ยหนึ่งก็คือเราต้องพัฒนาในเชิงคุณภาพด้วย
อืม ครับ
คำว่าในเชิงคุณภาพก็คืออ่าถ้าพูดถึง basic ก็คือทำยังไงให้ยิวหรือผลผลิตต่อไร่เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น
อืม
สองก็คือเราต้องการอะไรที่มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น
ครับ
สามคือเรื่องของการแปรรูปนะครับเราคงไม่อยากที่จะขายเฉพาะ product ที่เป็น product อย่างเดียวไปและท้ายสุดอ่าอ่ามันก็ เน่ามันก็เสียมันไม่สามารถเก็บได้เราก็แปรรูปไปในรูปแบบต่างๆนะสี่ก็คือเรื่องของมูลค่าเพิ่มนะคะเราเคยพูดกันเสมอว่าเอ๊ะทำไมน้ำส้มที่ขายหน้าสวนมันกิโลหนึ่งสิบบาททำไมพอมันไปถึงเป็นแก้วที่โรงแรมแล้ว
อ่า ครับ
มันถึงกลายเป็นแก้วละแปดสิบบาททั้งๆที่จริงๆหนึ่งกิโลต่อแก้วในนี้อาจจะต่างกันเอ๊ะตรงนี้เนี่ยครับการสร้าง value added ก็จะเป็นหัวใจสำคัญสำหรับการพัฒนาอาหารเช่นเดียวกัน
ครับเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารที่จะส่งออกด้วยถูกไหมอาจารย์ฮะขณะเดียวกันเนี่ยอุตสาหกรรมแปรรูปเนี่ย
ใช่ครับ
ซึ่งรัฐบาลควรจะส่งเสริมให้มากยิ่งขึ้นอาจารย์ฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ยังไม่เพียงพอ
ครับ
ครับ แต่เงินลงทุนนะอาจารย์ ภาคเอกชนก็อาจจะติดขัดเรื่องการลงทุนแม่อาจารย์ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
คือ โดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่า ถ้ามันมีโปรเจกต์ที่มันโอเคนะครับตอนนี้ทาง บี โอ ไอ มีช่องทางก็คืออุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบสองอุตสาหกรรมนะที่สนับสนุนอยู่ในขอบเขตของ
อืม
อี อี ซี
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้รับการยกเว้นภาษีได้สนับสนุนการสามารถนำเข้าเครื่องจักรมาได้โดยไม่ต้องเสียภาษีนะครับมันมีการอุดหนุนด้านเทคโนโลยีต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นผมยังมองว่า ถ้ามีโปรเจกต์ที่ดีๆเนี่ยการเข้าถึงแหล่งทุนการเข้าถึงองค์ความรู้นะครับรวมทั้งการได้รับการสนับสนุนต่างๆเนี่ยมันมีพร้อมอยู่แล้วครับ
ครับ ครับณวันนี้เนี่ย ประเทศเราขับเคลื่อนมาสู่ครึ่งปีหลังแล้วสิงหาคมอาจารย์นะ ถ้ามองไปถึงธันวาคมเนี่ย อาจารย์มองภาพเศรษฐกิจมันจะ เดินไปยังไงและเติบโตไปยังไงบ้างอาจารย์
ครับ คืออย่างแรกก็ไล่ไปรายตัวนะครับก็คือเราไปมองปัจจัยจากภายนอกก่อนนะตอนนี้ สถานการณ์ต่างๆก็เริ่มคลี่คลายขึ้นนะครับการที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยปุ๊บขึ้นมา
อืม
ศูนย์จุดเจ็ดห้า basis point ล่าสุดเนี่ยมันทำให้ตลาดเริ่มมองแล้วว่าปัญหาเงินเฟ้อในโลกจะถูกควบคุมได้
ครับ
งั้นพอปัญหาเงินเฟ้อในโลกถูกควบคุมได้เนี่ยความเสี่ยงต่อ growth ความเสี่ยงต่อราคาสินค้าจะผันผวนมันเริ่มลดลงนะครับ
อืม
ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของ การท่องเที่ยวนะครับเราเริ่มเห็นทิศทางที่ดีขึ้นจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนะซึ่งตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงว่ารายได้นะมันจะเริ่มกลับเข้ามานะครับรวมทั้งการที่ภาครัฐนะครับ
ครับ ครับ
มีการเปิดประเทศมากขึ้นตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีในครึ่งปีหลังว่าจำนวนนักท่องเที่ยวก็น่าจะกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ
ครับ
ส่วนที่สามก็คือเรื่องของเศรษฐกิจภายในนะครับเราเริ่มเห็นการฟื้นตัวในหลากหลาย
อืม
sector นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราพบว่า คนไทยที่พอมีฐานะเนี่ยมีจำนวนมากคือถ้าเราไปห้างเซ็นทรัลเวิลด์ปัจจุบันนี้นะครับเราก็พบว่าโอ้โหคนต่อคิวกันคนเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วพูดง่ายๆก็คือเศรษฐกิจในประเทศมันเริ่มกลับมาหมุน แบบเดิมแล้วนะครับบวกกับนะครับการที่ภาครัฐเข้ามาช่วยคนฐานล่างที่ยังไม่มีฐานะนะผ่านโครงการสามโครงการนะครับโครงการแรกก็คือเรื่องของคนละครึ่งที่กำลังจะมีมานะแจกเงินไม่เกินแปดร้อยบาทนะในสองเดือนสิงหากันยายนนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนหาเช้ากินค่ำก็จะมีเม็ดเงินตรงนี้เข้าไปช่วยอุดหนุนให้เขาออกไปจับจ่าย
อืม ครับ อืม
ขณะที่ถ้าคุณไม่มีเงินโคเพนะครับคุณเป็นคนยากจนเลยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับผู้กลุ่มที่ตกหล่นนะครับอีกประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ล้านคนก็จะได้รับการช่วยเหลือเงินอุดหนุนถ้าผมจะไม่ผิดประมาณสักสี่ร้อยบาทในสองเดือนนี้ก็จะมีเงินออกไปจับจ่ายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราเห็น
ครับ อืม
มาตรการกระตุ้นการฟื้นตัวของภายในนะภายนอกก็เริ่มคลี่คลายนะเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังเนี่ยสัญญาณทางเศรษฐกิจฟื้นตัวก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ถ้าให้อาจารย์ประเมินว่าถึง สิ้นปีปีหกห้าเนี่ย เศรษฐกิจเรา จี ดี พี จะเติบโตประมาณเท่าไหร่อาจารย์
ครับ คือต้องบอกก่อนนะว่าในช่วงต้นปีก่อนที่เราจะเกิดวิกฤต
อืม
โควิดนะครับเราประมาณการเศรษฐกิจไว้ว่าจะโตประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า โดยมีโดยคิดว่าจะโต สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นต้นปี
ครับ
พอเกิดสถานการณ์โควิดปุ๊บเนี่ยนะครับความไม่แน่นอนต่างๆรวมทั้งกรณีรัสเซียทำให้เศรษฐกิจเราตกวูบมาเหลือ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า เฉลี่ยอยู่ที่ สาม
ครับ
แต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ดีขึ้นนะจาก สี่ ลงมาเหลือ สาม ตอนนี้เราขยับกลับขึ้นมานะครับเป็น สามถึง สามจุดห้า โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ สามจุดสอง ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ อาจารย์ฮะถ้าหากเรามองไป ไปไกลถึงปีหกหก เศรษฐกิจมันน่าจะดีขึ้นกว่าปีหกห้าไหมอาจารย์ฮะ
คือถ้าถ้าดู <laughs> ผมว่าตอนนี้มันมีเริ่มมีความเสี่ยงขึ้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเอาเป็นกรณีฐานก่อนนะกรณีฐานเนี่ยเราเรายังมองว่าเศรษฐกิจกำลังจะอยู่ในขาขึ้นนะโดยมีปัจจัยสนับสนุนหลายๆอย่างแต่ขณะเดียวกันเราก็ยังคงจับตาถึงความเสี่ยงในตลาดโลกอยู่นะอย่างที่เราบอกว่า เราไม่เป็นไรก็จริงนะแต่ตอนนี้ มันมีวิกฤตอยู่สองวิกฤตที่มันพัวพันกันอยู่
ครับ
วิกฤตตัวแรกก็คือวิกฤตของประเทศที่เป็น emerging market นะซึ่งเราก็เห็นแล้วศรีลังกาบังกลาเทศลาวเอลซัลวาดอร์มีอีกเต็มไปหมดเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ประเทศที่มีความเสี่ยงในครั้งนี้ถ้ามันเกิดวิกฤตการณ์ขึ้นมานะครับมันก็จะเกิดเป็นความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจโลกนะส่วนที่สองก็คือเศรษฐกิจจีนนะครับปีนี้เป็นปีที่เศรษฐกิจจีนกำลังมีความเสี่ยงคือต้องเข้าใจก่อนว่าจีนเป็นประเทศเดียวที่ยังเลือก
ครับ อืม
zero COVID อยู่
อืม
ยังไม่เปิดประเทศนะครับเพราะฉะนั้นคำถามก็คือการที่ไม่เปิดประเทศสองก็คือจีนไม่มีวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการเปิดประเทศขึ้นมาจีนยังคงมีความเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดของโควิดอย่างรุนแรงอยู่
อาจารย์ครับบ้านเราเนี่ยมันก็ เจอปัญหากับโรคระบาดโควิดตั้งแต่ปี หกสาม พร้อมๆกับทั่วโลกนะฮะ ซึ่งไม่เคยไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดตรงนี้ขึ้นมา ส่งผลกระทบเศรษฐกิจโลกแล้วก็บ้านเราอย่างมหาศาล อาจารย์มองไปว่าตอนนี้มันก็เริ่มคลี่คลายแล้วนะโรคระบาดโควิด สิบเก้า มันจะกลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ย นานไหมอาจารย์ฮะ
ผมตอบอย่างนี้ดีกว่านะครับ การฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า เนี่ยจะมาแบบไม่เท่าเทียมกัน ผมขอแยกเป็นองค์ประกอบนะครับ
อืม
องค์ประกอบแรกก็คือถ้าเรามองในภาคของ Export หรือการส่งออกนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้เราฟื้นตัวแล้ว นะ Export เกือบทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิดร้อยละแปดสิบสี่นะครับของมูลค่า Export เนี่ยตอนนี้อย่างน้อยนะครับสูงกว่าปี สองพันสิบเก้า แล้ว ฉะนั้นคำตอบก็คือปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ภาค Export คืนแล้ว ทีนี้มาดูภาค consumption ภาคเศรษฐกิจภายในประเทศ consumption investment ตัว investment ถ้ามาจากต่างประเทศเนี่ยฟื้นแล้วนะฮะเรามี
อืม
record การลงทุนที่สูงนะครับ แต่ถ้าเราไปดูภาค consumption หรือการบริโภคในประเทศเนี่ย เราพบว่ามันเกือบเกือบกลับมาแล้ว ส่วนที่ยังไม่กลับก็ยังมีแค่ภาค service เท่านั้นเองที่ยังไม่กลับ ส่วนที่เป็นสินค้านะถ้าคุณขายสินค้าที่เป็นสินค้าคงทนกึ่งคงทนต่างๆเนี่ยมันมันเริ่มฟื้นกลับมาเกือบจะจะจะได้แล้ว เพราะฉะนั้นปี สองพันยี่สิบสาม ก็น่าจะกลับฟื้นมาเศรษฐกิจภายในประเทศ จะมีแค่
ครับ
segment เดียวที่จะกลับมาต้องรอถึง สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นภาคท่องเที่ยวนะถ้าเราต้องการจะคาดหวังนักท่องเที่ยวให้กลับมา
อืม
สี่สิบ ล้านคนนะปีนี้ หก ล้าน ปีหน้าก็จะได้มาอย่างมากก็ครึ่งหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงจะกลับมา แต่ถ้าเฉลี่ยล่ะเป็นยังไง ถ้าเราเอาปี สองพันสิบเก้า เป็นภูเขานะครับ สองพันยี่สิบ เราเดินลงมาตก สองพันยี่สิบเอ็ด เราขึ้นมา สองพันยี่สิบสอง ขึ้นมา จะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ที่เราจะกลับมา เพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยก็ยังต้องใช้ปีหน้านะเศรษฐกิจเราถึงจะกลับมาครับ
ครับอาจารย์สุดท้ายเนี่ย ผมอยากจะแยกเป็นสามส่วนนะสามปาร์ตี้อย่างเงี้ยอาจารย์นะรัฐบาล ผู้ประกอบการธุรกิจแล้วก็ภาคประชาชน ทั้งสามส่วนเนี่ยรัฐบาลควรจะมีนโยบายหรือมาตรการอะไรออกมาที่จะส่งเสริมมากกว่านี้ในการที่ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ ขณะเดียวกันเนี่ย ภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจ ควรจะเดินหน้าอย่างไรสุดท้ายภาคประชาชนถือว่าเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจะปรับตัวและเดินหน้าให้อยู่กับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันได้อย่างไร
ครับ คือถ้าพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ปีนี้เป็นปีที่เราอยู่กับโควิดมาสองปีแล้วนะครับ ถ้าเราพูดถึง ปีแรกก็จะเป็นเรื่องของสาธารณสุขน่าจะเป็นตัวตัวเด่นก็คือมีการระบาดอย่างรุนแรง
ครับ
ปีหกสี่จะเป็นเรื่องของการเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นปีหกห้าเนี่ยผม
อืม
เวลาไปพูดที่ไหนก็มักจะเสนอว่าเป็นปีฟื้นฟู คำว่าฟื้นฟูก็คือเป็นปีที่ภาครัฐต้องเน้นว่า
อืม
เราจะต้องเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิม ทำยังไงให้ธุรกิจ ทำไงให้ประชาชนสามารถที่จะกลับมาสร้างรายได้ได้นะครับ อย่างยั่งยืนนะครับ ทีนี้สิ่งที่ภาครัฐทำก็คือควรจะต้องหากลจักรนะครับที่จะเป็นตัว drive เศรษฐกิจต่อไปนะครับเรามีหลากหลายไอเดียที่เป็นไปได้นะครับจริงๆ ที ดี ไอ ก็เคยเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปกฎระเบียบกฎหมายต่างๆนะครับการที่จะสนับสนุนเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับการที่จะสนับสนุนเศรษฐกิจใส่ใจนะครับการที่จะสนับสนุนเศรษฐกิจที่เป็นเรียกว่า silver economy ก็คือการขายของขายบริการให้กับผู้สูงอายุเป็นต้นนะ
ครับ
สองก็คือสิ่งที่ภาครัฐจะต้องทำนะครับก็คือในทุกวิกฤตนะครับ
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับธุรกิจก็คือว่าธุรกิจเล็กจะล้มตายลง มันจะมีความเสี่ยงที่
ครับ
ธุรกิจเล็กๆต่างๆเนี่ยนะครับจะจะล้มหายตายจากไปและถูกซื้อโดยนายทุนนะครับโดยนายทุนต่างชาติก็ดีนายทุนไทยก็ดีเพราะฉะนั้นภาครัฐควรจะเข้าไปสนับสนุนไม่ให้เขาสูญเสียธุรกิจไปนะถามว่าทำยังไงก็คือต้องไปช่วยเขาปรับโครงสร้างหนี้ต้องไปช่วยเขาให้วางแผนธุรกิจมีการพัฒนาปรับปรุงตัวให้สามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะครับ
ครับ ครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะครับภาครัฐนะครับควรจะเข้ามาให้ความสำคัญกับปัญหาหนี้ครัวเรือนเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยระดับหนี้ครัวเรือนมันเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันมีความเสี่ยงที่มันจะมีหลากหลายครัวเรือนที่มันจะหลุดออกไปนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่ครัวเรือนเนี่ย
อืม
หลุดออกจากระบบการเงินนะครับมันจะส่งผลเป็นปัญหาสังคมตามมารวมทั้งการวางสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุและคนพิการนะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเปราะบางที่เวลาที่เกิดวิกฤตต่างๆรายได้เขาลดลง
ครับ
ภาครัฐก็ควรจะเข้าไปช่วยให้เขาสามารถอยู่รอดได้นะครับ
ครับ
สำหรับภาคธุรกิจนะครับ จริงๆตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมกังวลใจนะจะเป็นตัวเล็กมากกว่านะครับก็คือจะเป็นเรื่องของวิกฤตหนี้ของเขานะเราพบว่า
อืม
ตัว เอส เอ็ม นะครับหรือ Special Mention Loan ก็คือหนี้ที่ผิดค้างชำระหนี้สามเดือนเนี่ยมีจำนวนที่สูงถ้าจำไม่ผิดประมาณร้อยละสิบของมูลหนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยที่ที่ธุรกิจจะต้องกลับมาแล้วล่ะว่าท้ายที่สุดคุณสามารถไปต่อหรือเปล่าหรือคุณสามารถไม่สามารถไปได้นะอันนี้เป็นเรื่องของการ rethinking ถ้าเกิดธุรกิจไม่สามารถไปได้ก็จะเป็นโอกาสที่ธุรกิจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับไปสู่ทิศทางใหม่แต่ผมมาร์กนิดนึงนะครับว่ามันมีธีมหนึ่งที่น่ากังวลใจคือการที่ธุรกิจใหญ่ควบรวมกันซึ่งอันนี้มันเกิดขึ้น จำนวนมากนะจริงๆเราเจอถ้าจำไม่ผิดสถิติออกมาเราเจอเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ดีลที่เกิดขึ้นในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาแต่สิ่งที่เราอยากกังวลใจก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีการรวมตัวกันแล้วนำไปสู่การผูกขาดอันนี้จะเป็นสิ่งที่เกิดความเสี่ยงต่อผู้บริโภคผู้บริโภคก็จะต้องจ่ายแพงขึ้นนะครับการแข่งขันลดลงการพัฒนานวัตกรรมต่างๆลดลงเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นบทบาทภาครัฐอีกนิดนึงเข้ามาจับตาดูด้วยในเรื่องของธุรกิจขนาดใหญ่
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้ธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยเอาตัวรอดไปได้ สุดท้ายคือภาคประชาชนนะครับผมเข้าใจว่าปีนี้ยังเป็นปีแห่งการเอาตัวรอดนะฮะ
อืม
คำว่าปีแห่งการเอาตัวรอดก็คืออ่าหนึ่งนะครับเรายังพบว่าประชาชนจำนวนมากไม่ได้ทำบัญชีครัวเรือนซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะการที่คุณทำบัญชีครัวเรือนจะทำให้คุณเห็นสถานการณ์ของครอบครัวคุณจริงๆมันทำให้คุณสามารถวางแผนได้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดวิกฤตการณ์เนี่ยมันทำให้ครัวเรือนก็ต้องกลับมาคิดเช่นเดียวกันนะครับผมไม่อยากให้ครัวเรือนกลับมานั่งคิดว่าจะขอความช่วยเหลือจากภาครัฐยังไงแต่การแก้ไขปัญหามันต้องเริ่มต้นจากตัวท่านเองก่อน
อืม
ท่านมีข้อมูลแล้วท่านวางแผนแล้วนะครับท้ายที่สุดนะครับ ภาครัฐมีมาตรการในการช่วยเหลือเยอะจริงๆนะครับทุกกระทรวงแทบจะมีมาตรการออกมาช่วยเหลือปัญหาสำคัญตอนนี้ก็คือมันยัง ภาคครัวเรือนยังไม่เปิดที่จะไปหาความช่วยเหลือนั้นนะผมคิดว่าบางส่วนเนี่ยภาครัฐช่วยได้อย่างเร็วแล้วเช่นคนละครึ่งต่างๆมีการสมัครอย่างรวดเร็วแต่ช่องทางอื่นๆเนี่ยมันยังไปไม่ถึงนะก็อยากให้ภาคครัวเรือนเนี่ยต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยแล้วก็เข้าถึงความช่วยเหลือจากภาครัฐในทุกช่องทางที่เป็นไปได้ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today สองสัปดาห์นะครับที่เราสนทนาอยู่กับดรนณริฏ พิศลยบุตรนักวิชาการอาวุโสสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ที ดี อาร์ ไอ เปิดประเทศกับทิศทางเศรษฐกิจไทย วันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณอาจารย์นะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูกเดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูก เดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
เอาลองนี่ พ่อเราใช้บริการบ่อย ขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปี เส้นทางแห่งความสุข กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต นำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศ ในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ พบกันทุกวันจันทร์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต สอง สัปดาห์นะครับ ที่เราได้สนทนาอยู่กับดร.นณริฏ พิศลยบุตร นักวิชาการอาวุโส สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ที ดี อาร์ ไอ เปิดประเทศกับทิศทางเศรษฐกิจไทย วันนี้รายการ Thailand Today หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ผมวีรพลลักษณ์ธรรม สวัสดีครับ